เครื่องในครับพี่น้องท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้จะเอาเครื่องในหมู่เนี่ย ไปย่างแล้วก็มาก้อยสู่เบิ่งนะครับเนาะสำหรับผู้บ่กินดิบนะครับเอาไปย่างมันก็จะได้หอมๆนะครับเนาะนี่ครับเป็นเครื่องในสดๆทั้งนั้นเลยครับนี่นี่ครับเบิ่งตับครับเหลี่ยมภาพๆเลยครับตับหัวหน่อย ในการเลยหัวใจไข่หลังเอาเดี๋ยวหั่นซะก่อน ต้องแต่งซะก่อนครับ นี่ครับผม เอาอันละเล็กละน้อยนะครับนะผสมผสาน texture กันไปครับ ชึบ นี่ครับตับครับผม ใส่ปิ้งเลย อันนี้หัวใจครับอันที่ติดอยู่กับหัวใจเนี่ยคือปลาหมึกงัวนะครับเด้อนี่ครับปลาหมึกงัวมันเป็นหลอดเลือดแดงไงติดอยู่กับขัวหัวใจครับมันก็จะเป็น texture กรึบๆนะครับเนาะ ย่างออกมามันก็จะเป็นคือจังปลาหมึกกล้วยแหละหั่นมาแล้วก็เป็นวงๆคือปลาหมึกกล้วยกันนะครับเนาะ ใส่เข้าไปนำ อันละน้อยอันละน้อยนะครับ หัวใจก็เอากันครับ ใส่พาหัวใจเบิ่งดู มีอ้ายอยู่ในนั้นบ่หัวใจเจ้า เมื่อพาออกมามีแต่เขาไอ้ต่อยดิ นี่เลยครับ คันกินสดนะครับนะเครื่องไอ้พวกมันๆพวกนี้ต้องตัดออกนะครับอันนี้กินซุปเอาไปย่างหอมตื้มกันครับผม นี่ด้วยครับอย่างละนิดละหน่อยครับผม หัวใจนะครับสดๆเลยครับ นี่ไข่หลังครับผม สดๆเหมือนกันติดมากับงัวตัวเดียวกันนะครับเนาะ อันนี้มันไอ้ตอนตาที่เนาะตาที่พดเดี๋ยวไปหั่นแล้วมันจะหลุดฟองเล็กย่าง ใส่ตัวนี้ครับ นี่เลย นี่อันละตอนกับพ่อ อันนี้เป็นนมนะครับเด้อเมื่อนี้ได้เป็นงัว งัวพื้นบ้านงัวแม่สาวมานะครับเนาะนี่ครับมีนมมานำพร้อม อยู่นมนี่ก็สิมี บักบกนำนะครับเด้อหลายคนดีอยากสั่งบักบกนะครับเนาะมีบักบกมานะครับบักบกมันก็สิ อยู่น้ำขาหนีบ อยู่น้ำพังผืดใส่อยู่น้ำนมอยู่น้ำตับนะครับเนาะ เอาเอาแอมแปะกันไปน้ำจักหน่อยจักเล็ก สิบลมปองบ่เนาะตอนใหม่ปะนี้ นี่นะครับ มันมีอยู่หลายหม่องนะครับเนาะกันคือจังอยู่น้ำขาหนีบมันก็สิใหญ่แน่หน่อยขึ้นมาสิครับ นี่ครับ มาสาธิตจำลองเบิ่งซื่อๆ เลย ฟึบเบะออกเนาะผู้ย่างก็ต้องฝีมือแหน่จักหน่อยอย่าให้ชิ้นส่วนเฮาลมปอง นี่ครับ นมก็เอาไปใส่น้ำจักหน่อยครับ แบบนี้ส่งสิอยากเหนียวแหน่อยู่เด้อครับท่านผู้ชมอันนมที่สิย่างอ่ะขายอ่ะตั้งหากครับผม แบบนี้คือมันมีพังผืดครับมีพังผืดหลาย สีใส่ได้เฉพาะข้างในมันหมู่นี่คือของหยาบตั้งนั้นเลยครับนี่พวกนี้ นี่นะครับหมู่นี้ก็หยาบครับนี่นี่ตัวที่ได้คือตัวนี้ครับนี่ตัวนมมัน นี่อยู่แค่นี้ พวกนี้ต้องเอาออกให้เบิดเลย แทบบ่ได้เลยแหละเนี่ย ชิ้นนี่แทบแทบใช้ไม่ได้เลย นี่ครับตัวนี้ตัวเหนียวเลยนี่ตัวพวกนี้ เอาออกให้เบิดเลยครับ นี่เลยครับ เอาแบะออกจักหน่อยมันจังสิ สุกไว้ นี่หมองนี่ก็สินุ่มๆแล้วครับบัดนี้ อาจจะติดเหนียวไปอีกหน่อยครับนี่คือหมองนี่ขาวๆนี่แต่ว่าหมองที่มันนุ่มเลยคือพวกนี้ครับพวกเหลืองๆนี่ครับ นี่ครับอ่าใส่ไปนำกันนม อันนี้เป็นลิ้นเนาะครับเนาะ ลิ้นงัวนะครับเด้อ ตัวนี้มันจะมีส่วนที่ใส่ได้กับใส่บ่ได้นะครับ หมองนี่คือมันเหนียวนะครับนะตัวนี้ใส่บ่ได้เลย พวกเนื้อพวกนี้ต้องไปอยู่ในต้มเปื่อยครับ ตัดออกซะก่อน มันเป็นเนื้อเนื้อแบบเนื้องัวมันบ่เป็นเนื้อลิ้นมันนะครับ ปาดออกซะก่อน นี่ครับ เนี่ยพวกนี้ต่อไปเป็นต้มเนื้อเปื่อยครับตัวนี้ นี่เหลือลิ้นตัวนี้ หมองมันเสียบมันอยู่หมองนี้เด้หมองมันหนุ่มกว่าโม เอา จงไว้ให้ท่านผู้ชมครับอันนี้เดี๋ยวเฮ็ดท้ายคลิปเอาส่วนนี้ก็ได้ ใส่ไปปนกันไปให้เล็กๆน้อยๆ นี่ครับ แค่นี้พอ ปาดหมองมันหยาบออกซะก่อน นี่ครับได้ประมาณนี้นะครับ ใส่อ่อนครับใส่ไปนำกันครับผมโอ้หลากหลายส่วนนะครับเนาะ ขั้นหน้าจะมีมาให้กันครับ ใส่ไปครับ ดอกจอกครับ มีมาพร้อม ไปนำกันจากเล็กจากน้อย นี่ สามสิบกีบน้ำพร้อมครับ ใส่เข้าไปด้วยครับ อันละเล็กละหน่อยครับผม เอาสีย่างแบบไม่ต้องเอียบเลยนะครับ เบิดแล้วครับนี่ประมาณนี้ ขึ้นเตาย่างเลยครับพี่น้องท่านผู้ชมบัดนี้อันฟังทางนี้เขาสิย่างแบบบ่ให้มันถือไฟ โดยตรงนะครับนะ นี่อบบ่เท่าไป ทางคุณย่างให้ลูกค้าครับย่างนอกครับเนื้อนอกก็มีนะครับเด้อ อันหมู่เนี่ยที่เฮากำลังย่างอยู่นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมสามารถสั่งแยกได้เด้อครับเด้ออยากเอาไปย่างเราไปก้อยเอาไปผ่าก็ได้หรือว่าย่างแต่มันกินซื่อๆนี่ก็ได้ครับผม แยกได้ทุกส่วนเลยครับ นี่ครับ แยกได้ทุกส่วนเลย เป็นแค่ปิ้งตับกินกับตำบักหุ่งเลยว้ายคักคือยังเนี่ยครับ นี่นะครับบาดนีก็งุ้มไว้แล้วยังมาพลิกนะครับเนาะ นะครับเปิดพระอบครับไม่เจอนางมนโทครับเจอแต่เครื่องใน นะครับ ปิ่นจังหน่อยครับ นี่สุกแล้วด้วยนี่ นี่รายการแล้วครับมันเป็นการอบนะครับนะบ่ได้บ่ได้ถือไฟโดยตรงแต่ว่าก็ถือความร้อนระอุอยู่ในนี่ครับ นี่เลย เอากลับด้านอีกจักหน่อย ครับผมนี่ครับ สุกแบบบ่ต้องไฟลุกบ่ต้องไหม้นะครับนะ นี่ครับ เอาปิดอีกยกนึงครับผมก็ได้การแล้ว ชึบ เอานี่ครับได้การแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชม สุกดีแล้วครับโอ้หอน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  นี่ครับ ข้างหน้า นะครับอ่ะ สุกหมดแล้วหัวใจ ลิ้น ไข่หลัง ปลาหมึกงัวสามสิบกีบ นม ตับ ปลาหอนมือ ใส่อ่อน บักบก เอ้ยดอกจอก โอ้ มันห่อนใส่ถุงมือแล้วครับเนาะ นี่ครับ ได้การแล้วหอมๆเลย เดี๋ยวเราไปหั่นเราก็ปรุงรสเลยนะครับเด้อ นี่ครับ ตับ ทีเด็ดเลยท่านผู้ชมอยากได้ ย่างเอาแต่อันใดอันหนึงก็สั่งได้เด้อครับเด้อ เอาเป็นบางอันนะเสียมันเที่ยย่างตับนี่ครับเอาไปกินกับตำบักทั่วเนี่ยโอ้ย เข้ากันดีเป็นจังไดเลยครับ อยากสั่งย่างตับย่างหัวใจย่างไข่หลังเอาแต่มันหมู่นี้ได้เบิดครับ ไข่หาลำหมู่นี่ ย่างไส้อ่อนสั่งแยกย่างลงย่างลิ้นได้เบิดเลย นี่ครับ อันนี้เป็นหัวใจนะครับอันนี้กำลังหั่นอยู่นี่เป็นลิ้นครับ นี่ครับหอมๆครับย่างมาสดๆร้อนๆดอกจอกครับ อันนี้ขั้นหน้าครับ นี่เลย ไข่หลังครับย่างแล้วก็หดเหลือน้อยๆ ใส่ผสมกันไปอันละคำสองคำครับนี่ใส่อ่อนครับ กรอบๆเลย บักบกครับ สามสิบกีบครับ อันนี้นมครับ อ่ะเรียบร้อยเอามาปรุงรสกันเลยบัดที่นี้ นี่ครับ เราจะปรุงแบบเปรี้ยวนะครับนะของย่างมักสิถือกันกับรสส้มมากกว่ารสขมนะครับ ครับบักนาวสดครับใส่ลงไปเลยครับ เอารสจัดๆเลยครับเนี่ยอาหารอยู่ร้านค่อนข้างจัดเลยครับ เปรี้ยวๆเผ็ดๆบ่ได้บ่กินเผ็ดสั่งไว้ได้เลยครับเด้อ แจ้งได้ครับ ผงนัวครับ น้ำปลาครับ ใบมะกรูดซอยครับ คนให้ชูรสละลายซะก่อนครับ นี่ ผงชูรสบ่มีรสชาติในตัวนะครับนะแต่มันเฮ็ดให้ลิ้นเรารับรสชาติอื่นได้ดีขึ้น ต้องให้เราละลายซะก่อนครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมต คนจนมันเซาดังโคกคากโคกคากหมดแล้ว นี่ โอ้เงาวับเลย เอาใส่ของเปียกลงไปคนแล้วเวลาเราใส่พวกเครื่องปรุงที่มันเป็นแห้งๆนี่ลงไปตามนะครับมันก็สิจับกันดีใส่พร้อมกันที่แรกมันสิไปกวาดกันเป็นก้อนเป็นง่วนบ่เข้ากันแล้วเฮ็ดให้มันอืดพร้อม นี่ครับใส่ทีหลัง หอมตามลงไปครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จ เรียบร้อย ก้อยย่างเครื่องในรวม อืมทีเด็ดเลย ก้อยย่างเครื่องในรวมครับพี่น้องท่านผู้ชม นี่เลยครับหลากหลายชิ้นส่วนนำกันเนาะตับหัวใจไข่หลังสามสิบกีบดอกจอกคันแท่หน้า แล้วก็มีบักบก มีบักบกแล้วก็มีนมพร้อม มีไส้อ่อนนำนะครับเนาะมีลิ้นพร้อมโอ้หลายส่วนประกอบกันครับ นี่นะครับเอาไปย่างหอมๆนะครับเนาะแล้วก็มาปรุงรส เผ็ดๆเปรี้ยวๆ ทีเด็ดเลยครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน มีให้บริการทุกร้านทุกสาขาครับ มื้อนี้เฮาก็ ตอนนี้เฮาเปิดมาแล้วสิบเอ็ดร้านสิบเอ็ดสาขาแล้วครับอยู่อุดรขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบลสกลชลบุรีพิษณุโลกลาดกระบังนะครับเนาะมื้อนี้ไทยทำอยู่ที่ชลบุรีนะครับเด้อ ร้านนี้ก็อยู่ นิคมอมตะครับอยู่ถนนเส้นบ้านเก้าหาครับ อยู่สี่แยกตลาดลาวนะครับตลาดพงศักดิ์ครับเปิดให้บริการ เอ่อตั้งแต่แปดโมงจนฮอดห้าทุ่มเลยครับยาวๆเลยครับ หยุดทุกวันพุธนะครับปักหมุดมาในแมปเลยครับพิมพ์มา บ่าวบอยซอยถี่อมตะนครชลบุรีนะครับสิมีแผนที่นำทางมาครับ ฝากตอนพี่น้องท่านผู้ชมไว้นะครับ อยากกินอาหารแซ่บๆถึงสิเรียนเชิญนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาจนฮอดหน้าที่นี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางนะครับเดี๋ยวเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ